เรียบร้อยนี่นะครับสุดยอดไปเลยเราได้รับท่าทางลูกโป่ง Booyah ใหม่ล่าสุดแล้วนะครับนี่เลยนะครับกดใช้ทันทีไปเลยนะครับ ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้นะครับพี่ก็จะพามารับในส่วนท่าทางฟรีๆกันยกเซิร์ฟเลยนะครับจะมีท่าทางไหนบ้างนะครับรับฟรียังไงนั่นเองนะครับคลิปนี้ละเอียดแน่นอนนะครับแล้วก็รับง่ายๆเลยนะครับบอกเลยว่ารับง่ายๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่อยากได้ดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยแล้วก็ ตอนนี้นะครับก็ใกล้ สามแสน sub เข้าเข้ามาทุกทีแล้วนะครับเหลืออีก หนึ่งพัน คนเท่านั้นนะครับอย่าลืมไปกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับพี่จะแจกรหัสท่าปักธงนั่นเองนะครับอย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับผมอ้อนะครับแล้วก็จะไลฟ์สดแจกกันเลยนะครับสำหรับท่าปักธงฟรีๆนะครับมีลุ้นยกเซิร์ฟเลยนะครับได้หนึ่งคนเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวพี่จะสุ่มแจกนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนท่าทางฟรีๆกันดีกว่าว่าจะรับยังไงนั่นเองนะครับแต่ก่อนจะไปดูกันนะครับเรามาดูในส่วนกิจกรรม Free Fire World Series กันก่อนนะครับว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับเรามาดูกันเลยนะครับมาเดี๋ยวพี่จะพามาดูกันเลยนะครับในส่วนแรกนะครับผมเนาะ อ่ะในส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนกิจกรรมที่นะครับอัปเดตมาใหม่ล่าสุดก็จะเป็น Pick and Win นั่นเองนะครับนี่เข้ามาดูกันเลยนะครับก็จะเป็นการทายผลนั่นเองนะครับการทายผลนี้เนี่ยนะครับก็คือจะมีแอนดูทายไปแล้วหนึ่งคำตอบนั่นเองเราจะ ทายคำตอบเดียวกันกับแอนดูไม่ได้นะครับเราต้องตอบอ่าทีมนะครับทีมอื่นที่ไม่ใช่ทีมที่แอนดูเลือกนั่นเองพี่ก็เลือกมาเป็นทีม Phoenix Force นั่นเองนะครับเป็นทีมไทยนั่นเองนะครับแล้วก็แมตช์สองนะครับก็มีด้วยกันหกแมตช์นะครับแมตช์สองพี่ก็เลือกทีมไทยเหมือนกันเนาะแมตช์สามพี่เลือกเป็น วี พี Esport นั่นเองครับแล้วก็แมตช์สี่เลือกเป็นทีมนี้นี่นะครับแล้วก็แมตช์ห้าเลือกเป็นทีมนี้อ่าแล้วก็แมตช์หกเลือกเป็นทีมนี้นั่นเองนะครับทีมไทยเลือกไป อ่า พี่เลือกไปกี่แมตช์วะสามแมตช์นะพี่เลือกทีมไทยไปสามแมตช์นั่นเองก็เดาๆเอานะครับเผื่อถูกส่วนของรางวัลที่ได้เนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนนี้นี่นะครับก็จะมีคูปองนะครับคูปองคูปองอ่า Diamond Royale นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนนี่นะครับเป็นบัตรผ่าน เอฟ เอฟ ดับเบิลยู เอส สีเหลืองนั่นเองนะครับผมก็จะว่านี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนกิจกรรมปลุกพลังนะครับตอนนี้ก็คือได้ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับอ่าลุ้นให้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไวๆนะครับเพื่อจะปลดล็อกแอนดูร่างสองนั่นเองนะครับส่วนการเก็บโทเค็นก็จะมีภารกิจให้เล่นนะครับก็อย่าลืมมาเล่นกันเนาะแล้วก็จะมีภารกิจตรงนี้ด้วยอ่าเป็น สี่สี่ นั่นเองนะครับโหมด สี่สี่ ตรงนี้เลยนี่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมเล่นหนึ่งตารับไปเลยสองโทเค็นนะครับสองตารับอีกสอง สามตารับอีกสองแล้วก็สี่ตารับอีกสองรวมทั้งหมดแปดโทเค็นต่อวันเลยนะครับแปดโทเค็นต่อวันแล้วก็มีกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ด้วยอยู่ในส่วนตรงนี้นี่เลยนะครับตามกลับมานั่นเองตอนนี้พี่ก็รับไปหมดแล้วนะครับก็คือไม่ได้สักอันเลยนะครับโคตรเกลือเลยนะครับในส่วนกิจกรรมนี้นะครับใครที่ ได้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรก็อย่าลืมบอกพี่ด้วยนะครับในส่วนตรงนี้นะครับผมนี่ก็จะเป็นในส่วนตามเพื่อนกลับมาต้องมีรหัสไก่ด้วยนะครับถ้าใครไม่มีรหัสไก่ก็คือไม่ได้นะครับต้องมีรหัสไก่ก็คือเพื่อจะใส่ ยู ดี หลักนั่นเองนะครับผมเนาะก็จะมานี้นะครับผมไก่ที่ยังไม่ได้ก็อย่าลืม ไปรับกันนะครับในส่วนตรงนี้เนาะทีนี้เรามาดูในส่วนท่าทางกันดีกว่านะครับก็จะมีในส่วนกี่ท่าทางว่ามีทั้งหมดสี่ท่าทางนะครับอ่ะเรามาดูในส่วนแรกกัน นะครับผมในส่วนท่าทางชูถ้วยนะครับรับยังไงก็คือจะรับได้ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับนี่เลยนะครับอยู่ครบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีรับฟรีๆท่าทางชูถ้วยนั่นเองในส่วนกิจกรรม Free Fire World Series นั่นเองนะครับผมแล้วก็แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรมในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมเวลา สองทุ่มเป็นต้นไปนะครับก็จะมีในส่วนกิจกรรมดูไลฟ์สดนะครับครบ หนึ่งแสน นะครับ ห้าหมื่น คนรับฟรีๆเลยตั๋ว Diamond Royale ห้าใบแล้วก็การ์ดทองอีกร้อยใบนั่นเองนะครับแล้วก็ นะครับผมครบ สองแสนห้าหมื่น รับตัวละครถาวรฟรีๆหนึ่งตัวจาก ยี่สิบเจ็ด ตัวเลยนะครับพี่ก็ทำรีวิวไปแล้วนะครับในช่องนะครับคลิปที่ลงเมื่อวานก็กดย้อนไปดูได้เลยเดี๋ยวพี่จะแปะตัวไอไว้ข้างบนนะครับกดย้อนไปดูได้เลยเนาะแล้วก็รางวัลใหญ่สุดก็คือนะครับครบ สามแสน คนดูนะครับรับไอเทมหนึ่งอย่างจากเจ็ดอย่างก็จะมี skin ปืนสอง skin นะครับผมแล้วก็ท่าทาง นะครับท่าทางสองท่าทางฟรีๆนะครับตามปกนี้เลยเห็นไหมอ่าท่าทางตรงนี้นะครับแล้วก็ท่าทางอันนี้เลยนะครับแล้วก็มี skin ถาวรนะครับอ่าสาม skin เลย เฮ้ย skin ถาวรอะไรวะ skin ice wall นะครับถาวรเลือกได้หนึ่งอย่างเท่านั้นนะครับก็คือเจ็ดอย่างนี้เนี่ยเลือกได้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับถ้าคนดูครบ สามแสน คนก่อนนะถ้าคนดูไม่ครบก็คือจะไม่ได้นั่นเอง นะครับผมประมาณนี้แล้วก็มาดูช่วยกันด้วยนะครับในวันที่สามสิบนั่นเองแล้วก็กิจกรรมเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือนะครับก็จะมีให้กดจองนั่นเองนะครับอ่ากดจองหมายถึงอะไรครับผมกดจองก็คือเราสามารถเลือกจองได้ว่าจะเอาอันไหนนะครับถ้าคนดูครบนะ นะครับก็คือถ้าคนดูครบ สามแสน คนดูเนี่ยนะครับในไลฟ์สดเนี่ยก็คือเราจะเลือกได้หนึ่งอย่างเท่านั้นนะครับจะเอาท่าทางก็ได้เอา skin ปืนก็ได้เอา ice wall ก็ได้นะครับเลือกไปเลยนะครับผมอ่ะนะครับในส่วนนี้เนาะเลือกแบบเลือกได้อย่างเดียวติ๊กแล้วก็มากดรับตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือรับยังไม่ได้กิจกรรมยังไม่เปิดนั่นเองนะครับก็คือจะเปิดในวันที่สามสิบเอ็ดนั่นเองนะครับแล้วก็ จะมีนะครับในส่วนตัวละครฟรีๆถาวรกันยกเซิร์ฟเลยนะครับอันนี้ก็คือคนดูครบ สองแสนห้าหมื่น ก็จะได้รับฟรีๆหนึ่งตัวละคร จาก ยี่สิบเจ็ด ตัวนี่มีตัวไหนบ้าง มาดูกันเลยนะครับนี่มีทั้งลิงด้วยนะครับนี่นะครับผมที่ดาวอ่าที่เขาอัพ skill โกงก็เป็นลิงตัวนี้เลยใครยังไม่ยังไม่มีเนี่ยก็สามารถกดติ๊กรับได้เลยนะครับในวันที่สามสิบเอ็ดนะครับเวลาตีสี่นั่นเองถ้าคนดูครบ สองแสนห้าหมื่น นะครับผมนี่มีหลายตัวมากสำหรับตัวละครนะครับดูเลยนะครับกดรับฟรีๆได้เลยนะครับนี่นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับกิจกรรมเปิดในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนั่นเองแล้วก็จะมีในส่วนนี่เลยคนดูครบ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะครับก็จะรับเป็นคูปอง Diamond Royale นะครับห้าใบแล้วก็การ์ดทองอีกหนึ่งร้อยใบเลยนะครับง่ายๆเลยแล้วก็จะมีในส่วนอะไรกันเดี๋ยวพี่พามาดูเนาะอ่ะ ไม่น่ามีอะไรละแล้วก็มีกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ล่าสุดด้วยนะครับก็อยู่ในส่วนตู้สุ่ม แปดทีนั่นเองนะครับการันตีได้ถาวรแน่นอนนะครับนี่เลยเป็นกิจกรรมม่วงเลือดเชิดปังนั่นเองนะครับเป็นชุดมาใหม่ล่าสุดเลยนี่นะเป็นแพ็ค Silver นะครับราวินเดอร์นั่นเองนะครับโคตรเท่โคตรแจ่มนะครับโคตรแรนะครับแล้วก็จะมีในส่วนชุดนี้กลับมาแล้วนะครับผมชุดนี้เนี่ย เป็นชุดในส่วนกิจกรรม เอฟ เอฟ ซี เอส นั่นเองที่ผ่านมานานและเป็นการแข่งขันระดับโลกเลยนะครับผมนะนี่เลยนะครับเป็นชุดตรงนี้กลับมาในส่วนตู้สุ่มแปดครั้งกับชุดอ่าแพ็ค Silver ลาวินเดอร์นั่นเองครับโคตรเท่โคตรแรใครอยากได้ก็มาสุ่มกันดูนะครับในส่วนนี้พี่ก็ไม่อยากได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นชุดผู้หญิงนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนกระทะทองด้วยนี่กระทะไก่นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับผมก็ มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็อย่าลืมเข้ามาสุ่มกันด้วยนะครับทีนี้พี่จะพานะครับไปรับในส่วน นะครับกิจเอ้ยกิจกรรมอะไรวะรับในส่วนท่าทางลูกโป่ง Booyah นั่นเองนะครับท่าทาง Booyah ใหม่ล่าสุดเลยนะครับท่าทางเก่าจะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับผมนี่เป็นไงท่าทาง Booyah เก่านะครับส่วนท่าทาง Booyah ใหม่จะเป็นยังไงรับฟรียังไงมาเดี๋ยวพี่พาไปดูกันเลยแต่ขอบอกก่อนเลยนะครับผมทำไมถึงรับฟรีนะครับก็คือน้องๆหลายคนว่างงนะครับว่าเอ้ยรับฟรีตรงไหนพี่ก็เติมเติมครับผมแต่เพชรอ่ะก็เป็นของเราอยู่ดีนะครับเพชรทั้งหมดที่เติมไปเป็นของเราอยู่ดีไม่ไปไหนนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวพี่พาไปดูกันเลยนะครับว่าจะรับยังไงเราไปดูกันเลยนี่นะครับก็จะเป็นกิจกรรม Top Up ต้อนรับ Free Fire World Series นั่นเองนะครับก็จะเป็นกิจกรรม Top Up เติมแล้วรับท่าทางฟรีๆเลยเป็นท่าทางตรงนี้เลยนะครับนี่ดู นี่เป็นไงท่าทาง Booyah ใหม่นั่นเองนะครับเป็นลูกโป่ง Booyah เลยนะครับมูลค่าสองร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นเองนะครับมาโอเคเดี๋ยวพี่ขอไปเติมก่อนแป๊บนึงนะครับอยู่ตรงนี้นะครับก็คือถ้าเติมแบบพี่เนี่ยก็จะมีส่วนลดด้วยนะครับเติมผ่านอ่าแอปแกลลี่หัวเว่ยนั่นเองนะพี่ที่พี่สอนวิธีการลงไปนะครับผมง่ายๆเลยดูสิจากราคาปกตินะครับอ่ะหนึ่งร้อยหนึ่งบาทลดไปสิบหกบาทโคตรถูกนะครับนี่เลยนะครับเติมผ่านตรงนี้เลยนะครับมาพี่ขอเติมแป๊บนึงนะครับผมโอเคนะครับนี่เรียบร้อยนะครับจากนั้นกดตัวลงไปเลยปั๊บนี่เรียบร้อยนะครับผมนี่เป็นไงนี่เข้าแล้วนี่ครับทีนี้เรามากดรับไปเลยนะครับในส่วนท่าทางนะครับนี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับปึ๊บนี่ top up นี่เลยเรียบร้อยนะครับเหมือนได้รับฟรีๆเลยนะครับเพชรก็เป็นของเราอยู่ดีนะครับรับฟรีๆเลยนะครับใครที่อยากได้ก็ทำตามพี่ได้เลยกดรับไปเลยนะครับผมปั๊บอ่าเรียบร้อยนี่นะครับสุดยอดไปเลยเราได้รับท่าทางลูกโป่ง Booyah ใหม่ล่าสุดแล้วนะครับนี่เลยนะครับกดใช้ทันทีไปเลยนะครับนี่นะครับก็ตอนนี้ใช้งานเต็มอยู่นะครับเดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนแล้วกันนะไปเป็นท่าทางนี้เลยนะครับนี่เป็นไง อย่างเท่นะครับเป็นไงเหยียบลูกโป่งแล้วก็แตกแล้วก็เป็น Booyah ออกมานั่นเองโอ้โหอย่างแจ่มนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ก็โอเคนะครับก็รับกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับท่าทางใหม่นั่นเองนะครับใครที่ยังไม่ได้รับรีบเลยเดี๋ยวหมดกิจกรรมก่อนนะครับโอเคเนาะก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งช่อง brees channel กันด้วยนะครับถ้าครบแสนสามแสน sub ไวครับพี่จะไลฟ์สดแจกทันทีเลยในส่วนรหัสท่าปักธงฟรีๆกันไปเลยนะครับไลฟ์สดแจกกันสดๆเลยนะครับผมแล้วก็มีแจกบัตร Garena ด้วยนะครับถ้าคลิปนี้ครบ ห้าหมื่น วิวนะครับภายในวันนี้วันเดียวนะครับแล้วก็แจกบัตร Garena อีกส่วนหนึ่งก็จะอยู่ในส่วนโพสต์ชุมชนนั่นเองนะครับถ้าครบ สามพัน ไลค์พี่แจกบัตร Garena ทันทีเลยนะครับอย่าลืมไปกดไลค์ช่วยกันด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ